สวัสดีค่ะทุกท่านโครงการใหม่เปิดแล้วนะคะ ใครต้องการที่ดินทำเลดีๆนะคะ ติดถนนดำเลย ในอำเภอปากพลีค่ะ จังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ ทางไปวัด ท่ามะปรางนะคะ ตรงนี้อยู่บนเนิน ตลอดเส้นทางมีรีสอร์ทนะคะ มีรีสอร์ทไร่อะไรนะเมื่อกี้ไร่พอเพียง
ไร่พอเพียง
ไร่พอเพียงนะคะแล้วก็
ผาผึ้งคันทรีโฮม
หลายรีสอร์ทเลยนะคะที่ขึ้นมากมายนะคะ ที่ติดถนนเลยค่ะ อากาศดีและบริสุทธิ์จริงๆนะหนึ่งไร่หรือหนึ่งงานเราก็ขายนะคะ มีโฉนด พร้อมโอนเลย เราแบ่งแยกหนึ่งงานกับหนึ่งไร่นะคะ ใครกำลังมองหาที่สวยๆแบบนี้ทำมาหากินได้นะคะ ค้าขายได้ พักผ่อนได้ อากาศดีๆค่ะนะคะ ติดถนนเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทาง ทั้งรีสอร์ททั้งบ้านสวนนะคะนะสาธารณูปโภคครบครันค่ะ แปลงละห้าแสนเท่านั้นนะคะ สนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะนะคะ ส่ง location ให้มาชมพื้นที่ได้หรือนัดเราล่วงหน้าหนึ่งวันพาชมพื้นที่ปรึกษาฟรีนะคะ เรามีทั้งที่นาที่สวนนะคะ ที่ดินแปลงเล็กนะคะ หรือต้องการแปลงใหญ่นะคะนะสามารถที่จะปรึกษาเราได้ค่ะนะคะ เบอร์อาจารย์นุค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง อยากได้ที่ดีๆทำเลดีๆ ราคาถูกปรึกษาเราฟรีค่ะ ย้ำเบอร์อีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ